ถ้าว่าประเทศมึงหังมีหมดแล้วหั่นนะ พะคือจะว่าไปทำงานอยู่อิสราเอลพุ่นเดี๋ยวนี้
การที่ไปทำงานอิสราเอลอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันไม่ใช่เรื่องว่าลาวอย่างมึงอยากไปก็คงไปไม่ได้หรอกสวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาลอยนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณป้าอีกแล้วค่ะนะวันนี้มาด้วยเรื่องอะไรนะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เผอิญไถฟีด TikTok ไปนะก็ไปเจอคลิปอืมชายคนหนึ่งของประเทศทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงก็พูดถึงประเทศไทยไม่รู้ว่าคลิปเก่าหรือคลิปใหม่หรือคลิปนานแล้วก็ไม่รู้แต่เห็นแล้วมันก็อดอยากจะตอบเขาไม่ได้นะอืมเขาพูดอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเขาก็พูดในทำนองว่าอ่ะเดี๋ยวไปชมคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวชมคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าประเด็นที่เขาพูดถึงเราอ่ะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อคุณป้าลงคลิปใหม่ๆคุณผู้ชมก็จะได้มารับชมแล้วก็พูดคุยทักทายกับคุณป้านะฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวไปชมคลิปหนุ่มลาวคนนี้พูดถึงประเทศไทยกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันค่ะ
ถ้าว่าประเทศมึงหังมีหมดแล้วหั่นนะ พะคือจะว่าไปทำงานอยู่อิสราเอลพุ่นเดี๋ยวนี้ทำงานก็เฮ็ดหยังหนึ่งก่อสร้างนี่สองมาปลูกผักนี่สามมาดำนานี่ถ้าว่าหังมีแต่คือคือจะว่าเขาไปดำนากูจะถามมึงเบิ้งอันนี้นะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าว่ามึงว่าว่าประเทศมึงอันเจริญลื่นหมู่แล้วหังแล้วมีแล้วเนาะพระคือจึงว่าโชเล่กันอยู่ว่าอยากได้เงินอันหนึ่งหมื่นก็ดีจนว่าบ่แม่นดินเนาะจนว่าพองกันว่าซั่นก่อนที่มึงจะว่าหยังให้มึงคิดเบิ่งได้เนาะให้มึงงมเบิ่งงอนดนมึงอันบางที่ก็มีนอนตึกอยู่กับบ่จักอ่ะคือจังว่าในนั้นกูอยากบอกมึงเนอะมึงบ่ต้องเชิกเข้ามาประเทศลาวหั่น
อ่ะนั่นแหละค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้รับชมคลิปนี้ไปนั่นแหละค่ะว่าอืมก็พูดทำนองว่าแม้ประเทศไทยมึงดีเหลือเกินอ่ะความหมายเนาะดีจริงรวยจริงไปทำงานประเทศอิสราเอลทำไมและไปทำงานก็ไม่ได้ว่าทำงานดีนะไปปลูกผักไปดำนาเออน่ะรวยจริงดีจริงทำไมถึงอยากจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทหมายถึงเงินดิจิตอลที่เศรษฐาจะแจกเนี่ยอ่าหนึ่งหมื่นบาทเออดีจริงทำไมยังจกตากันอยู่ประมาณว่าหยุมหัวกันไม่เลิกกันนะเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อส้มอะไรเงี้ยนะอืมก็ประมาณนี้แหละค่ะเออก็ว่าพูดถึงประเด็นว่าถ้าคนละคนไทยเนี่ยรวยนะทำไมยังต้องไปทำงานเป็นแรงงานตามต่างประเทศยกตัวอย่างเช่นประเทศอิสราเอลเออรวยจริงก็ยังอยากจะได้เงินหนึ่งหมื่นบาทอ่ะทีนี้คุณป้าจะมาตอบนะคำถามอืมให้กับ ไอคนเนี้ยอืมอีตาลาวคนนี้นะคนลาวคนนี้นะ จะบอกให้ว่า ประเทศไหนก็ต้องไปทำงานเมืองนอกเท่านั้นแหละค่ะถ้าประเทศนั้นเขามีศักยภาพ ย้ำ ศักยภาพ ศักยภาพคืออะไรศักยภาพก็คือความหมายโดยรวมทั่วไปไม่ว่าจะเป็นความสามารถความรู้ความสามารถเงินทองหรือว่าการคอนแทคติดต่อกันต่างๆนานา ไม่ใช่ว่าอยู่ๆนะ จะขึ้นเครื่องบินไปทำงานปลูกผักที่อิสราเอลเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะลาวนะมึงฟังนิดนึงนะก่อนจะมาเยาะหยันว่าประเทศไทยเนี่ยโอ้ยรวยจริงนะไปปลูกผักไปดำนาที่อิสราเอลทำไมเนี่ยนะอืม หนึ่งจะไปทำงานอิสราเอลได้เนี่ยต้องมีความรู้ความสามารถจะไปปลูกผัก มีความรู้ทางด้านการเกษตรเบื้องต้นหรือเปล่านะทำงานเป็นหรือเปล่าไม่ใช่ว่านะเอาคนที่ไม่ได้มีความรู้อ่ะ แกะถุงพลาสติกออกจาก กล้าผักยังไม่เป็นเนี่ยเขาก็ไม่เอามึงนะคะอืมนะมึงเคยคงเคยดูอ่ะบางครั้งนะเราเอาแรงงานต่างด้าวมาทำงานนะอืม จะให้มันมาปลูกต้นไม้เนี่ยนะแรงงานต่างด้าวแล้วเลาะแถวบ้านเนี่ยโดยเฉพาะอีพวกคนที่มาจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงอ่ะบางครั้งนะเคยแต่ดำนาไงมีเสียมมีควายน่ะอืมขุดขุดปลูกปลูกนะพอเอามาให้ทำเป็นงานรับจ้างจัดสวนส่งต้นไม้ไปให้ปลูกนะ แม้ยังปลูกไปทั้งถุงเลยบางคนนะมันไม่รู้เลยวิธีเอาถุงออกจากต้นไม้กล้าไม้ทำยังไงนะต้องสอนกันละเอียดละออนะแต่คนไทยเขาไม่หรอกอืมเขาจะไปทำงานเกษตรเขาก็มีความรู้ทางด้านเกษตร ไปบ้างนะ พอทำเนา ทีเนี้ยพอมีความรู้ทางด้านเกษตรแล้วจะไปอิสราเอลเลยได้ไหมไม่ได้ค่ะมึงต้องมีเงินซื้อตั๋วค่ะอืม มึงต้องมีเงินซื้อตั๋วมึงต้องมีเงินค่าจ่ายค่านายหน้าอืม ถามว่า นายหน้าเถื่อนล่ะอืมถ้ามึงไปจ่ายเงินให้นายหน้าเถื่อน มึงก็จะโดนลอยแพนะคะอืมทีนี้จะทำยังไงล่ะก็ต้องไปหานายหน้าที่ได้รับการรับรองโดยกรมการจัดหางานอืมทีเนี้ย ใครที่จะไปยื่นขอ อ่า ใบอนุญาตจัดหาแรงงานไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยเขาก็จะมีเอกสารอะไรไปยื่นขอกับกรมแรงงานกรมแรงงานเขาก็จะตรวจสอบว่า เป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่าเป็นไปตามข้อกำหนดหรือเปล่ามีการอะไรอ่ะคุ้มครองแรงงานไหมไปแล้วจะได้งานไหมมีบริษัทปลายทางจริงหรือเปล่านั่นแหละคือต้นทุนกว่าที่คนไทยหนึ่งคนจะไปทำงานอิสราเอลได้มันถึงต้องมีศักยภาพ แล้วนะ ศักยภาพอย่างเดียวยังไม่พอมันยังต้องมีรัฐ รัฐบาลให้การรับรองให้การสนับสนุนให้การคุ้มครองสิทธิแรงงาน ในต่างประเทศด้วยอย่างจะเห็นเช่นว่านะเวลามีศึกสงคราม รัฐบาลก็มีปัญญา ขนย้ายประชาชนของตัวเองออกจากเขตภัยสงครามได้อันนี้เราเล่าให้ไอ้ลาวคนนี้ฟังนะว่าเนี่ย คือ การที่ไปทำงานอิสราเอลอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันไม่ใช่เรื่องว่าลาวอย่างมึงอยากไปก็คงไปไม่ได้หรอกอพอไปไม่ได้ก็ทำไงอ่ะ ย่อหยันค่อนแคะเขาเรียกไอ้พวกองุ่นเปรี้ยวไงเออไม่มีปัญญากินแล้วก็ร้องว่าองุ่นมันเปรี้ยวอืมไม่มีปัญญาซื้อองุ่นกินก็บอกว่าองุ่นเปรี้ยวเช่นกันนะมีไม่มีปัญญาไปเราอิสราเอลเนี่ยไปก็ไปเถอะไปแรงงานเถื่อนนะเพราะรัฐบาลมึงอ่ะ อืมกูบอกเลยกูดูถูกเลยอ่ะรัฐบาลมึงอ่ะ ไม่มีปัญญาหรอกอืมไปโคงานให้กับแรงงานต่างใน ประเทศของตัวเองส่งออกไปขายแรงงานที่ต่างประเทศนะขนาดจะเอาแรงงานตัวเองกลับไปทำงานในประเทศตัวเองยังไม่มีปัญญาเลยนะส่วนคนลาวถามว่าอาจจะมีแหละค่ะบางส่วนนะที่ได้ไปทำงานต่างประเทศก็ไม่ได้เหมารวมว่าโอ้ยลาวไม่มีปัญญาหรอกแต่ร้อยละแปดสิบหรือร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะถ้าออกมาทำงานต่างประเทศก็คือมานี่แหละค่ะมาประเทศไทยที่มึงกลดาเยาะหยันสับแช่งดูถูกอยู่ทุกวันนี่แหละ เจ็บป่วยมึงไปไหนมึงก็เข้ามาไทยมาหาหมอไทยมารักษาโรงพยาบาลไทยเสร็จแล้วมึงก็ขอความเมตตาใช้สิทธิมนุษยชนในการขอการรักษาพยาบาลอ่าโรงพยาบาลตามตะเข็บชายแดนก็จะต้องยึดถือตามหลักเมตตาสากลต่อมนุษยสิทธิมนุษยชนให้กับพวกมึงโดยการเอาเงินฝากเงินภาษีจากพวกกูพวกที่ไปทำงานอิสราเอลที่มึงดูถูกนี่แหละค่ะอืมเขาส่งเงินมาพอเขาส่งเงินมาครอบครัวเขาก็ได้ใช้เขาก็จ่ายภาษีอืมซื้อของจ่ายภาษีแล้วก็ ภาษีก็เข้ารัฐบาลรัฐบาลก็เอาไปบริหารจัดการแบ่งปันให้สำนักงานนั้นกระทรวงนั้นกระทรวงนี้กระทรวงสาธารณสุข สุดท้ายวนไปที่พวกมึงอืมเวลาข้ามมารักษาเวลาข้ามมาเจ็บป่วยมาหาหมอหาหมอเนี่ยแล้วก็อ้างว่าไม่มีตังเมตตาสงสารอ่า ยาหมดไปแล้ว โรงพยาบาลตะเข็บชายแดนก็ขอเงินของบประมาณอนุมัติซื้อยาเพิ่มเติมนั่นแหละก็คือเงินของพวกที่ทำงานอิสราเอลที่มึงดูถูกเหยียดหยามเขานั่นแหละอืมไปรักษาพวกมึง แล้วกูจะบอกให้นะ ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งจะไปทำงานอิสราเอลหรือว่าเพิ่งจะไปทำงานเกาหลีหรือเพิ่งจะไปทำอะไรคือประเทศไทยเนี่ยเขามีนักรบแรงงานมาตั้งแต่สมัย สามสิบสี่สิบ ปีสมัยแรงงานซาอุบูมบูมแล้วมึงเออกูแทบจะพูดได้เลยประเทศไทยหนึ่งที่มีส่วนมา เจริญ รุ่งเรืองอืม แทบจะว่าเป็นเบอร์สามอะเบอร์สามของอาเซียนและกันเบอร์หนึ่งให้สิงคโปร์เบอร์สองก็ให้มาเลไปนะเออเบอร์สามก็คงจะเป็นไทยเนี่ยกูเดาเอาแต่กูคิดว่าใช่อืม ที่เขาจะเจริญรุ่งเรืองมาเป็นเบอร์สามของอาเซียนได้เนี่ยก็เพราะหนึ่งมีนักรบแรงงานรุ่นบุกเบิกสมัยนู้นล่ะค่ะสมัยแรงงานซาอุก่อนที่ไอเกียงไกรเตชะมงมันจะไปทำระยำตำบอลไว้นั่นแหละอืม พวกเขาเหล่านั้นเนี่ย ไปเป็นนักรบแรงงานหาเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศชาติทำให้ประเทศไทยมีเงินตราหมุนเวียนมีเงินเข้ามาเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วกูก็ยังลำบากยากจนกูก็เป็นเด็กอีสานลำบากเหมือนลาวทุกวันเนี่ยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วอะสภาพกูเหมือนลาวทุกวันเนี่ยมึงคิดดูว่ามึงตามประเทศลาวตามหลังประเทศไทยขนาดไหนมึงก็คิดดูแล้วกันกูมองดูนะกูชอบดูอะที่ประเทศลาวอะกูชอบดูมากเลยนะจริงๆชอบดูอ่าแต่แขวงอะไรแขวงคำม่วนของเพจประดับดินอะไรอะกูชอบดูดูแล้วมันฮีนใจมันนึกถึงตอนตัวเอง เป็นวัยเด็กๆอ่ะอืมสภาพหาบน้ำตำข้าวแบบนี้เลยเออดูเลยชอบดูดูแล้วมันก็เออนึกถึงตอนเด็กๆดีเออคิดดูแล้วกันกูในวัยห้าสิบกว่าไปหวนดูตัวเองวัยเด็ก ผ่านคลิปวิดีโอของประเทศลาวปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันนี้ของประเทศลาว เทียบได้กับเมื่อสี่สิบปีของประเทศไทย มึงคิดดูอันเนี้ยมึงเรื่องจริงมึงจะว่ากูดูถูกก็ดูถูกนะมันก็มันเป็นเรื่องจริงไงกูพูดเรื่องจริงอืมเพราะฉะนั้นนะ อ่ะพูดไปต่อเรื่องเงินหนึ่งหมื่นบาทก็ด้วยด้วยก็ได้อ่ะมึงบอกว่าเออถ้ารวยจริงยังไม่อยากได้เงินหมื่นหนึ่งหมื่นบาทมึงอะเคยได้อะไรไหมจากรัฐบาลมึงกูถามหน่อย อืมกูถามหน่อย มันจะหนึ่งหมื่นบาทมันจะประจำนำข้าวมันจะประกันราคาข้าวอะไรก็แล้วแต่รัฐบาลมึงเคยมีไหม กูเห็นแต่กู้มาแดกรัฐบาลไทยเนี่ยอาจจะกู้มากู้มาแจกแจก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แดกหาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กูรู้รัฐบาลไทยกูรู้ทุกยุคทุกสมัยกูก็แอบด่านิดนึงถามว่ากูอยากได้ไหมเงินหนึ่งหมื่นบาทอืม กูไม่อยากได้หรอก แต่ถ้าเสียงส่วนใหญ่เขาเลือกไงเขาชอบนโยบาย หนึ่งหมื่นบาทของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนะอืม กูก็ต้องยอมรับไปโดยปริยายเพราะว่าประเทศไทยมันเป็นประเทศระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราจะมีเลือกตั้งกันทุกสี่ปี เปลี่ยนนายกกันทุกสี่ปีจะได้นายกคนใหม่หรือนายกคนเก่าก็อยู่ที่ประชาชนเลือกและก็ประชาชนพอใจส่วนเรื่องหยุมหัวกันระหว่างแดงเหลืองส้มเนี่ยนะมันก็เป็นปกติของการปกครองระบอบประชาธิปไตยมันต้องมีการเห็นต่าง แต่สุดท้ายเมื่อไรก็ตามที่มีศัตรูหมู่มารอย่างเช่นพวกมึง ประเทศสองฝั่ง ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงและก็ประเทศทางภาคตะวันออกของประเทศไทยทางสามนาฬิกานะเข้ามายุกยิกยุ่นวุ่นวาย พวกไทยสามฝ่ายก็พร้อมจะหยุมหัวพวกมึงกลับเช่นเดียวกันจริงไหมคะคุณผู้ชม รับชมคลิปนี้แล้วเห็นเป็นเช่นไรก็คอมเมนต์พูดคุยกับคุณป้าได้คิดเห็นเป็นอย่างไรนะส่วนป้านะป้าไม่ได้ อะไรหรอก ภาคภูมิใจด้วยซ้ำที่ประเทศไทยเนี่ย สามารถส่งออกแรงงานไปต่างประเทศได้ทั้งญี่ปุ่นฮ่องกงไต้หวันเกาหลีนะจะไปในฐานะอะไรก็ตามผีน้อยผีใหญ่หรือว่าไปถูกกฎหมงกฎหมายแต่ทุกคนคือนักรบแรงงานแล้วก็เป็นคนที่นำเงินตราต่างประเทศคุณป้าขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ อ่าอะไรอะหาเงินเข้ามาประเทศแล้วทำให้คุณป้าอยู่ในประเทศนี้ก็ พอได้สุขสบาย จากการหมุนเวียนจากการที่ทุกท่านนำเงินตราเข้าประเทศขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าสนับสนุนคุณป้าได้ที่ บัญชีนี้นะคะขอบพระคุณค่ะขอให้ร่ำรวยสำเร็จสุขสงบทุกๆคนสวัสดีค่ะ